ในประเทศที่เต็มไปด้วยหิมะ นกน้อยตัวหนึ่งมันทนอากาศหนาวไม่ไหว มันจึงได้แต่นั่งขดตัวอยู่บนพื้นพลางนึกในใจว่า โอ้ย แบบนี้ไม่รอดแน่ๆ ในขณะที่มันกำลังหมดแรง วัวตัวหนึ่งก็เดินผ่านเข้ามา พร้อมทั้งถ่ายมูลกองใหญ่ลงบนตัวนก แวบแรก นกน้อยคิดในใจว่า นี่มันซวยอะไรกันนักกันหนา แต่ผ่านไปได้แค่แป๊บเดียว มันก็เริ่มอุ่นขึ้นจากกองขี้วัวทำให้มันรอดตายไม่แข็งตาย เจ้านกน้อยรู้สึกตื้นตันซาบซึ้ง แล้วขอบคุณวัวเป็นการใหญ่ มันพยายามดันตัวจนหัวมันพ้นกองขี้วัวขึ้นมาได้ พร้อมกับเห็นแสงตะวันอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันก็เริ่มร้องเพลงสรรเสริญให้ชีวิต แมวจรจัดที่เดินอยู่แถวนั้น ได้ยินเสียงของนกกำลังร้องเพลงอยู่ ก็ได้วิ่งเข้ามาพร้อมกับคาบนกแล้วฉุดขึ้นจากกองขี้วัว เจ้านกน้อยรู้สึกว่าวันนี้ช่างเป็นวันของมันจริง ๆ มันรอดตายเพราะแม่วัวมาช่วย ตอนนี้มันหลุดจากกองขี้วัวได้เพราะแมวมาช่วย แต่มันยังไม่ทันได้พูดขอบคุณแมว ภาพก็ตัดฉับเพราะตอนนั้นแมวได้กัดนกและกลืนเป็นอาหารเรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้ครับอยากจะสื่อว่าไม่ใช่ทุกคนที่โยนความลำบากให้คุณจะประสงค์ร้าย และไม่ใช่ทุกคนที่ทำท่ามาช่วยคุณจะปรารถนาดี แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตให้เจียมตัวสงบเสงี่ยมเข้าไว้ อย่าทำตัวเสียงดัง เพราะมันจะดึงดูดสิ่งเลวร้ายเข้ามาเพิ่มในชีวิต ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้กดใจ ถ้ารู้สึกว่าใช่กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีมาอีกเพียบครับ